ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจด้วยกันทุกท่านสุขุทุกคนนะครับ มื้อนี้คนกับป่าวสันดาวเทียมนะครับได้มา อยู่ที่สวน ป่าหนองคุโลงนะครับหรือคณะทองคำหนองคุโลงนะครับ แดดร้อนครับเลยเขาห่ม แล้วก็หาเรื่องคุยกับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวนี่แหละ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับของคนมักป่ามักปลูกป่านะครับ มื้อนี้มา เอาหุ่นเข่าครับมาถางป่าเขาแล้วก็มา เห็นหญ้าเห็นกอสิไข่เห็น หัวข่านะครับมันขึ้น สูงเท่ากันกับเกือบซ้ำกันกับต้นใหม่นะครับที่ปลูกไว้2 ปีที่แล้วนะครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องรู้ว่านี่คือป่าที่หรือต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากพอกันกับพวกพืชพวก พืชกินหัวนะครับหัวสิงไข่หัวข่านะครับนี่ หัวข่านะครับหัวสิงไข่หัวข่า ใหญ่พร้อมกันนะครับปลูกมาพร้อมกันมือเดียวกัน อุ้ย ก็เลยได้มาเฮ็ดให้เบิ่งให้ทางให้เบิ่งทางปลาครับทางปลาเป็นปลาใบสิงไข่ใบหัวข่านะครับ ให้พี่น้องได้เห็น ว่าการปลูกรวมกันนี่กงไม้ใหญ่บ่ต้นไม้ใหญ่บ่หรือว่าหัวข่าหัวขิงหัวสิงไข่มันฮ้อนนี่กินบ่นะครับ ก็เลยมาถางป่าให้เบิ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับผม นี่ครับคือต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ก็มีต้นกล้วยต้นหัวข่า หัวสิไข่นะครับก็มีต้นตะเคียนต้นยางนานะครับ2 ปีผ่านนะครับ2 ปีเมื่อกรกฎาคมนี่ครับ นี่ครับก็เป็นฝั่งนี้เป็นเขตชายแดนเขตแดนหน้านะผมบ่ทันได้ปลูกต้นไม้นะครับว่าจะปลูกต้นมะพร้าว เลยรอไว้ก่อนนะครับก็เลยปลูกต้นไม้ป่าไว้ข้างในนะครับ ก็ มีต้นยางนาต้นนี่แหละครับขึ้นอยู่ กับป่ากล้วย ปีกายผมมาถางครับปีกายผมถางกลมต้นน้อยๆครับแต่ปีนี้ ใหญ่ไวนะครับเนาะใหญ่ไว มันขึ้นแข่งกันกับต้นคาต้นอันนี้เลยครับแล้วก็มดแดงก็มาอยู่พร้อมนะครับนี่ ทางมดแดงพร้อม เป็นความอุดมสมบูรณ์แห่งดินเนี่ยแต่ว่าพอผมฟันลงนะครับฟันขาลงปีกายหันกะ ขึ้นมาอีกนะครับปีนี้เพิ่งมา ฟันลงอีกนะครับเพื่อให้มันเป็น ปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ คือคานี่เป็นคาแดงครับคาแดงคาหยอดแดงธรรมดาบ้านเฮานี่แหละครับ ผมไม่ได้เน้นคาที่มีราคาเพื่อค้าขายนะครับผมปลูกเป็นหมู่ต้นไม้นะครับ ปลูกให้เป็นห่มเป็นเงาแล้วเป็นปุ๋ย ในการสับใบลงนี่ครับ สับใบลงแบบนี้นะครับมันเป็นปุ๋ยของต้นไม้นะครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายนะครับ คือหมอประหยัดอาศัยประหยัดนะครับ แต่ว่าปลูก สิ่งที่หมอมีอยู่ในพืชในสวนของเฮานะครับ นี่ครับฟันลงแล้วก็เหยียบลงเลยครับ แต่ต้องฟันให้จ้ำนะครับจ้ำโคน นี่ครับ ผมบ่เคยได้เก็บกินนะครับหัวข่านี่ ยอดก็เคยถอดไปกินอยู่ครับแต่ว่าบ่เคยได้กินดุนะครับได้กินหลาย พอลงแบบนี้ครับ ทับถมไปเลย พี่กายหันมาฟันลงคือกันครับสูงซ้ำนี่ ปีนี้ก็เลยมาฝังทางลงอีกนะครับนี่ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับบ่สมควรถิ่ม พวกเครือพวกนี้ขึ้นก็ตัดถิ่มครับบ่ตัดบ่ได้นะครับเดี๋ยวมันงำ เดี๋ยวมันคุ้มของใหม่ตะเฮานะครับ ก็คงสิเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รู้ ว่าปลูกหัวข่าไว้กับต้นไม้นี่ มันใหญ่บ่หรือว่ามันเป็นจะได้บ่นะครับก็ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับนี่ก็คือ หลังจากตัด ต้น หัวข่านะครับตัดกอหัวข่าต้นสิไข่ลงแล้วนะครับตัดหญ้าออกแล้ว เป็นลักษณะสิครับในเขียนพื้นที่น้อยๆนะครับสั้นๆแคบๆแต่ว่า ต้นไม้อยู่ประมาณ20ต้นนะครับ ขยายโตนะครับพอประมาณครับ2 ปีนะครับ ข้างๆก็เป็นคลองน้ำนะครับ คลองน้ำไหลผ่าน หน้าออกไปนะครับไปถึงหน้าพื้นนี่ปีนี้ก็หน้าลมครับบ่ได้เฮ็ดนะครับวานบ่ทันนะครับ เป็นโพนเป็นอันนี้เก่านะครับฟังนั่นก็เป็นของป่าปลูกต้นไม้ก็หน้าลมคือกันครับ วานบ่ทันก็เลยได้แค่นิดน้อยนะครับ เป็นคลองน้ำออกมาจากฝั่งหนึ่งครับเพราะว่าหน้าผมเป็นหน้าที่ขวางน้ำนะครับหน้าขวางน้ำยาวตะวันตกตะวันออก น้ำจังหวัดผมนี่พื้นที่ผมนี่ไหลขึ้นครับไหลขึ้นไปทางเหนือครับผมแม่นไหลลงนะครับไหลขึ้นนำมาจากทิศใต้ ไหลไปทางเหนือนะครับ นี่ก็เป็นผลงาน ที่ว่าปลูกหัวข่าไว้กับต้นไม้มันสิใหญ่บ่ต้นไม้แล้วมันสิงาม ผมมีงามครับมีแต่งามครับ ฟันลงเหยียบให้ เจ็บๆนะครับมันก็ เป็นปุ๋ยเองนะครับ ก็คงสิเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับผู้ที่กำลังปลูกไม้นะครับ ปลูกข้างๆจากต้นไม้จักหน่อยนะครับอย่าปลูกติดเพราะว่ามันขยายกอเองนะครับ นี่ครับคือต้นนี้เนาะผมปลูกใกล้ๆปลูกใกล้ครับแต่ว่ามันขยายกอเอง ตัวนี้ผมปลูกประมาณห่างประมาณ50 เซนนะครับห่างจากต้นไม้ นี่ต้นพะยอมโตใหญ่โตสากูมูนะครับใหญ่สาพะยอม เป็นยางหน้ากับตะเคียนครับที่ใหญ่ไว้2 ปีผ่านนะครับก็คงสิได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งพร้อมนะครับมันแล้ว ก็คงจะเป็นแนวทางให้พี่น้องมีสายเขียวทุกท่านนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แต่ว่า หาต้นกล้วยบ่ได้ มีต้นที่ไข่ต้นนี้ก็เอานะครับเนาะบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่ามันเป็น พืชคุ้มดินแล้วก็เป็นโฮมเงาให้ต้นไม้ของเฮาคือกัน แล้วใบมันก็เป็นปุ๋ยนะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งนะครับที่ ยังไม่ทันได้ตัดแต่ว่าต้นไม้ใต้เนี่ยอย่างเนี้ยนะครับ มันต้นไม้ก็ใหญ่แน่ใต้แน่ปกตินะครับผม ครับนี่ก็คือผลที่ได้จากปลูกข่าปลูก ตะไคร้นะครับใบสิงไคร้ต้นกล้วยพอได้เก็บกินได้เก็บแก้วนะครับ ลูกหน่วยมันก็พอได้กินอยู่นะครับต้นกล้วยแต่ว่ามัน หน่อยแน่แน่นะครับเพอผมปลูกบ่ได้ปลูกเอาต้นเอาปลูกให้เป็น เกินยังล่ะเป็นหมู่ก็ใหม่นะครับเป็นตัวสวยเป็นพี่ซอยเพิ่นผู้สวยเพิ่น ก็คงจะได้ เก็บกินไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีก ส่วนหนึ่งนะครับของพื้นที่ตรงนี้ครับก็ปลูกคือกันครับปลูกต้นกล้วยแล้วก็ปลูก ใบสิงไข่ของคาคือกันนะครับก็เลยได้ถางมาเรื่อยๆ ปรับไม่เรื่อยนะครับเพราะว่า ถ้าบ่ถางออกมันหกแห้งนะครับ อย่างต้นไม้เน่านะครับมันเป็นเชื้อราบางต้นเป็นเชื้อราใต้ก็มีนะครับ นี่ก็เป็น มันหกแห้งก็ตัดออกนะครับปกติให้มันแดดส่องถึงพื้นดินเนี่ยนะครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องมีสายสายเขียวหัวใจด้วยกันทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ และเข้ามาเบิ่งเข้ามากดติดตามให้ช่องคนกับป่าวสันดาวเทียมนะครับผมขอบคุณครับ